ที่ร้านบาร์เบอร์คาเฟ่นี่นะ ร้านอยู่ในรีสอร์ทสว่างไสวนะ ถ้าต้องการอะไรจริงๆ คือแจ้งพนักงานได้นะ ซึ่งอันนี้นะจะเป็นไก่ชุบแป้งทอดนี่จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นซิกเนเจอร์ของร้านนี้เลยนะ สำหรับไก่อันนี้นะ ข้างล่างนี่ก็คือแบบพอใส่กินเข้ากับซอสสลัดนะทุกคน อร่อยมาก กรอบกำลัง อันนี้ขอตินิดนึงตรงที่เป็นสเต็กเนี่ยนะ สเต็กคือเหนียวมาก คือแบบว่าใช้มีดหั่นยังไม่ออกอะไรแบบเนี้ย แต่จริงๆ คือรสชาตินี่อร่อยมากนะ ทุกอย่างดี อย่างมักกะโรนีอันเนี้ยยูก็มีความรู้สึกว่ามันแห้งไปนิดนึงนะ ควรจะเพิ่มน้ำอีกสักหน่อย แต่ว่าโดยรวมคืออร่อย แล้วอาหารออกเร็ว ราคาก็ไม่แรงเกินไป โดยเฉพาะกุ้งอบวุ้นเส้นนี่คืออร่อยมากนะ คือเส้นมันกำลังดีเลยนะ คือเส้นแบบว่าใช้วุ้นเส้นเส้นเล็กนะ การอบรสชาติอะไรคือถือว่าอาหารอร่อยนะ แล้วก็คุณภาพของเนื้ออะไรก็โอเคนะ แต่ว่าอย่างที่บอกนะทุกคนก็นะ อาจจะแบบ